โอ้ยลืมของเว้ยเฮ้ย
เย้ย
เฮ้
แต่จะฮ่าฮ่าฮ่าแผนการดึงถุงเท้าปฏิบัติการได้โจโจ
โอ้ยลืมอีกแล้วโอ้
ไอ้วันนี้ไอ้ถุงเท้า
อะไร
ถุงเท้าเอาถุงเท้ามาถุงเท้า
เอ้
ถุงเท้า
ย
เฮ้ยหลบแล้ว
อีก็จะไปเอาของ
เฮ้ยถุงเท้า
จะดึงถุงเท้าอยู่ได้
เอาถุงเท้ามา ถุงเท้ามา
นี่ลืม
เอาถุงเท้ามา
เท้า
มึงก็ดึงจังเลยเนี่ยโอ้ย้
ถุงเทา
จะดึง
ถุงเท้าครับ สวัสดีค่ะ
เอ้ย
เป็นไรฮะ
คิดว่ามึงตลกมากใช่ไหมฮะ
ตลกฮะ
เออมึงมึงตลกมึงก็อยู่ตรงนั้นไปนะโอเคกูไปแล้วนะ
ขอบคุณครับ ฮ่า
อืม เออเออ
เออ โอ้โห เอาถุงเท้ามาจะจิบไปไหนไหนฮะ เฮ้ย ออกไปเลยออกไปเลย อุ้ยเตี้ย
นั่นนั่นโอ้โอ้
เฮียอะไรวะ
เบื่อโว้ยเขาได้เปลี่ยนเป็นซิงเกิลแกนเวย์แล้วโว้ยเบื่อโว้ย
เอออืม อืม
เออ
เขาบทอะไรเหรอครับ
เขาบ่นอะไรกันนะ
อ่าหลับแล้วครับ
ไง
อืมอืมอืมสบายจุงเบยครับเนี่ย
ไม่ค่อย
อ่าน่ารักถึงร้อนเตาผิง
ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่หรอกนะ
automatic อ่าฟิน
เอ้ย
อ่าสุดยอดเลยครับ
อืม อะไรวะนายจะไม่ออกจากเก้าอี้อีกเหรอ
หนังโป๊เอ่ยเออเฮนไตเอ่ยกูนี่จะบินไปกับมันแล้วนะไอชิบหายเอ้ยกูนี่เซ็งเลยไม่ประกาศซิงเกิลเกมเวย์แล้วกูจะดูยังไงเนี่ย
เออคือว่า
โอ้ กูเป็นแมวเนี่ยกูยังเชื่อเลยเนี่ยและถูกมนุษย์เอาไปล้ออีกว่าเป็นแมวพิมพ์แมวพิมพ์มันก็ตกหัวทิพย์เลยพวกมนุษย์เนี่ยโอ้
เออคือ เออเออ งงแป๊บครับเออกุ้ยคันน่ะอืม
เอ้ย คันคัน อืม เอ้ย สบาย เฮ้ยเดี๋ยว ไปละ ใครมา เปิดคอนเสิร์ตหน้าบ้านฉันวะใครมาเปิด มันต้องโดน
จะนอน มาเปิดคอนเสิร์ตอะไรนะบ้านไปสัตว์
แบบนี้
และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณที่รู้ว่าเขาประกาศใช้ Single Gateway แต่ไม่มีที่ระบาย
พวกมึงดูหน้ากูไว้หน้ากูจะบูดเบี้ยวมันแล้วประกาศไซส์ซิงเกิลเกมเวนเหรอชิบหายกูไม่มีที่ระบายกูขอแหละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออลือเอ้ยเมื่อกี้หิมะตกเลยงไม่มีเลยโอ้ฝันร้ายแล้วมั้ง
Noobs
เจ้านายกูเพี้ยนแล้วครับตัวประกาศ Single Gateway ที่ยืนเต้นอะไรก็ไม่รู้ฮะโถ่เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะ เฮ้ย นี่อะไรวะเนี่ย
อย่าเพิ่ง
อ๋อมันคือกล้องใช่ไหมเก็บต่อแป๊บอืม กดถ่ายรูปแป๊บนะแชะอ้าว
เฮ้อ
เฮ้ยเขาประกาศ Single Gateway ไอ้แมวน้อย
ออกไป
ไปออกไป
เดี๋ยวก็ เอ้ย จะเล่นดนตรีให้ฟังนะครับ ที่จะฆ่าแก เอื้อโอ้โห ดีนะไม่เป็นไรโอ้ยเจ็บ ฮะ
Single Gateway แล้วนะ
What? What the fuck? Look at my car. Nobody care. Nobody fucker. Where's the fucker?
ถามไม่ออกว่าใช้ Single Gateway กูได้หมด
เฮ้ย ตีหมดเล่นดีกว่า
ครับนี่ ฮะ
เฮ้ย
ไม่มีปัญหาได้ปะแก้วน้ำอีกมีน้ำไหมโมโหหิวไม่มีมึงไปนู่นเลย
เฮ้ยไม่ไม่ไม่เอาครับไม่เอาอย่าอย่าอย่าสิครับอย่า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 ทำนะครับ
อะไรอะไรเจ้านายอะไร ไม่เคยเหรอไม่เคยเห็นแมวโมโหไงฮะ
ฉันจะตีแก้ว
ได้เข้าใจป่ะมันมีที่ระบายรู้ไหมแก้วน้ำผมนะครับอยู่ได้ลงไปในแก้วไปชิวอ้าวชิบหายแล้วครับใครก็ได้นี่ตำรวจทีดิเพื่อนกูฆ่าตัวตายเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนใจเย็นเขาประกาศใช้
อย่าเครียดอย่าเครียดนะครับ เอ้ยใจเย็นนะ ครับ
Single Gateway นี่มึงฆ่าตัวตายเลยเหรอเนี่ยโอ้โห ใจเย็นเพื่อนใจเย็นมึงอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหขุดหาแทบตายเลยเนี่ยโอ้ยมึงอยู่ไหนเพื่อนไอ้เจ้าแมวหรือเปล่า
รู้อะไรเหรอ
เขาใช้ Single Gateway แล้วนะ
No! God, please, no! No!
ไอ้แมวบ้าไอ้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 บ้า
บ้าบ้า
ไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้บ้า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 
บ้าคุยมึงดิ
มึงอยากกินใช่ไหมมึงอยากกินใช่เปล่ามีนมอยู่ในมือเลยเว้ย
งำ
ขอบคุณฮ่า
เออ แม่เออนมหายแม่
ไอ้หน่อยจังเบย เฮ้ยพี่แมว
อะไรเหรอครับ
รู้ไหมตอนเนี้ยเอ๊ะอยากจะบอกว่านะคืออย่างนี้นะบ้านเราใช้ Single Gateway แล้วนะเอ๊ะพูดจริงเหรอครับอย่างนี้ก็แย่สิครับ
เออเจ้านายครับเออนี่มันน้ำกินได้ใช่ไหม
ขอตัวก่อนเลยครับ
Alright. Thank you for watching.